พร้อมสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยบนเวทีการประกวดระดับโลกนะคะสำหรับตัวแทนเยาวชนไทยจากเวที Prince and Princess Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่ล่าสุดนะคะได้ผ่านน้องไดมอนด์ Miss Thailand Teen International สองพันสิบเก้า และก็น้องน้ำมนต์นะคะ The Runner Up Mini Miss Thailand International สองพันยี่สิบสอง เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดนะคะ Little Miss and Little Mister Universe สองพันยี่สิบสอง ณ นครดูไบสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยได้ออกเดินทางนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาณสนามบินสุวรรณภูมิ
เวทีนะคะก็เป็นเวที Prince and Princess ค่ะ เป็นเวทีเกี่ยวกับเอ่อเป็นการประกวดเกี่ยวกับเยาวชนไทยนะคะ เพื่อที่จะไปค้นหานะคะตัวแทนสู่เวทีระดับโลกค่ะ แล้วก็เวทีที่น้องไดมอนด์แล้วก็น้ำมนต์จะไปในวันในในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นเวที Little Miss and Little Mister Universe ค่ะ ยังไงก็ขอฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ ที่เพจ Prince and Princess Thailand ค่ะ เริ่มเลยค่ะวันนี้ก็ตารางแน่นเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<chuckles> แล้วพอไปถึงปุ๊บก็คือว่าพวกเราสองคนก็ต้องเข้ากองเลยค่ะ เตรียมตัวเข้ากองเลย ก็พอสมควรค่ะ พวกเราก็ฝึกซ้อมแล้วก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะ เพื่อที่จะนำชัยชนะในครั้งนี้มาให้ได้ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนมานะคะก็ก็ได้บอกกับเอ่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แบบขอพรแล้วก็มีการแบบไหว้พระบอกเพื่อนๆเพื่อนๆก็ให้กำลังใจเต็มที่ค่ะเอ่อก็ของม่อนก็
เป็นลอยกระทงที่เราตั้งจริงๆ
อ่า ใช่ค่ะเป็นลอยกระทงค่ะ
อือฮึ
ก็เป็นเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทงให้ชาวต่างชาติได้รู้ค่ะว่าแบบประเทศไทยเนี่ยก็เป็นก็มีประเพณีที่สวยงามค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อา
หนูเตรียมตัวหนักมากชอบความสามารถหนักที่สุดเลยค่ะ
อืม อา ความสามารถหนูเอาอะไรไปโชว์คะ
การรำค่ะ แล้วก็เล่นพัด
อา
ช่วยส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อา
จากที่เราได้ฝึกซ้อมกันมานะครับก็เราก็คิดว่าของตัวแทนของเรานะครับน้องไดมอนด์น้องน้ำมนต์นะครับก็มีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับก็ไม่น่าจะมีความเป็นห่วงหรือว่ากังวลในจุดใดเลยนะครับจากน้องไดมอนด์นะครับก็ได้เตรียมตัวมาในระยะหนึ่งพอสมควรเลยนะครับแล้วก็น้องน้ำมนต์เราก็เตรียมตัวมันกันมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่เราประกวดจบมานะครับก็ในจุดนี้ก็คือคิดว่าก็ยังไม่ต้องเพิ่มเติมสิ่งใดนะครับแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะมีการปรับบ้างเล็กน้อยตรงตรงที่หน้างานนะครับว่าอาจจะมีต้องไปดูจากทางคู่แข่งอีกทีหนึ่งก่อนว่าอาจจะต้องเติมตรงไหนหรือว่าลดตรงไหนลงบ้างอีกทีหนึ่งเท่านั้นเองครับผมทางกองประกวดก็จะมีในส่วนของการไลฟ์สดทุกวันนะครับก็คือสามารถติดตามได้ทางเพจของทาง Prince and Princess Thailand ได้ครับ
ค่ะ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับไดมอนด์แล้วก็น้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ เราสัญญาค่ะว่าเราจะนำชัยชนะกลับมาให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Prince and Princess Thailand ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้กับน้องๆเยาวชนนะคะเพื่อคว้าตำแหน่งชนะเลิศบนเวที Little Miss and Little Mister Universe สองพันยี่สิบสอง ได้ที่ Facebook Fanpage ของ Prince and Princess Thailand ได้เลยนะคะ